แปดนะครับ พิจารณาระบบสมการ ต่อไปนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดสี่สมการ a บวก b บวก c บวก d เท่ากับห้าอันนี้สมการที่หนึ่ง a บวก b ลบ c ลบ d เท่ากับเจ็ดอันนี้สมการที่สอง a ลบ b บวก c ลบ d เท่ากับเก้า อันนี้สมการที่สามนะครับและสมการสมการที่สี่ก็คือ a ลบ b ลบ c บวก d เท่ากับสิบสอง ก็ถามว่า จงหาค่าของ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสองหารด้วยหก อ่าก็มีตัวแปรสี่ตัวนะครับแล้วก็ให้มาสี่สมการ น้องๆจำไว้เลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเขาให้มาสองสมการแล้วติดอยู่สองตัวแปรจำไว้เลยนะว่าเราสามารถแก้สมการได้อย่างแน่นอน และถ้าเขาให้มาสามสมการ แล้วมีติดอยู่สามตัวแปรก็จำไว้นะครับว่าเราสามารถแก้สมการได้แน่นอนอย่าไปกลัวว่าเขาให้ตัวแปรมาเยอะนะครับ ถ้าเขาให้จำนวนสมการมาเท่ากับจำนวนของตัวแปรแสดงว่าเราหาได้แน่นอนนะครับ อ่าข้อนี้เราจะทำยังไงดี วิธีทำนะครับก็มีข้อนี้เนี่ยมีวิธีทำหลายวิธีมากเลย เพราะว่า สมการที่เขาให้มาเนี่ยมัน มันยั่วให้เรามาตัดกันมากๆใช่ไหมครับจะเอามาบวกกันหรือเอามาลบกันก็ตัดกันได้เยอะแยะเลย หรือว่า จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเอามายกกำลังสองก็ได้ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะดูยากหน่อยแต่ว่า พี่อยากให้น้องๆเห็นถึงวิธีการ วิธีการยกกำลังสองของสี่พจน์นะครับ อ่าอันนี้เมื่อกี้พี่ลืมอ่านช้อยนะครับ ช้อยก็คือ กอไก่สิบสองเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ ขอไข่สิบสองเศษสิบสองส่วนยี่สิบสี่ คอควายสิบสองเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่ งองูสิบสี่เอ้ยสิบสองเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่นะครับ อ่าทีนี้เราก็มา พี่จะพูดถึงวิธียกกำลังสองนะครับก็มายกทีละสมการเลยสมการแรก ก็มายกกำลังสองนะครับ a บวก b บวก c บวก d ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับห้ายกกำลังสองใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มากระจายเลยมันจะได้ว่าเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสองอ่าทุกตัวกำลังสองนะนี่ต้องต้องจำให้ได้นะ บวกกับ สอง เอ บี บวก สอง เอ ซี บวก สอง เอ ดี บวก สอง บี ซี บวก สอง บี ดี บวก สอง ซี ดี นะครับอ่า ก็เท่ากับยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็คือการกระจายของสมการอันแรก ทีนี้ เรามาดูอันที่สอง นะครับอันนี้เราต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทียบกับอันที่เหลือ อันที่สองเนี่ยก็คือ a บวก b ลบ c ลบ d ใช่ไหมครับ อ่าพี่จะกระจายเลยแล้วกันก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสอง บวก สอง เอ บี ลบ สอง เอ ซี ลบ สอง เอ ดี ลบ สอง บี ซี ลบ สอง บี ดี แล้วก็บวก สอง ซี ดี นะครับเท่ากับสี่สิบเก้านั่นเองหรือว่าเจ็ดกำลังสองนั่นเอง อ่าอันนี้ก็จะเป็น สมการที่สองใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งอ่าเราติดเอาไว้ก่อน นี้สมการที่สองใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาทำสมการที่สามบ้างเราจะทำทั้งสี่สมการเลย แล้วเดี๋ยวน้องๆคอยดูนะครับว่ามันจะตัดกันได้หมดเลย อันนี้ ก็ยกกำลังสองเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสอง ไอตัวกำลังสองเนี่ยจะเป็นบวกเสมอนะครับ ส่วนตัวข้างหลังเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่า ตัวที่เราเอามาคูณด้วยอ่ะสองตัวนั้นอ่ะมีผลคูณของเครื่องหมายเป็นยังไง อย่างเช่นอันนี้ a เป็นบวก b เป็นลบใช่ไหมครับก็จะเป็นลบ สอง เอ บี อ่าสองนี่ก็มาคูณเสมอนะ คูณกับ สองคูณ a คูณ c ก็เป็นบวก สอง เอ ซี ลบ สอง เอ ดี ลบ สอง บี ซี บวก สอง บี ดี ลบ สอง ซี ดี นะครับเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับแปดสิบเอ็ด อ่านี่ก็จะเป็นสมการที่สาม อ่าทีนี้พี่เขียนสมการที่สี่ตรงนี้เลยแล้วกัน a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสอง ลบ สอง เอ บี ลบ สอง เอ ซี บวก สอง เอ ดี บวก สอง บี ซี ลบ สอง บี ดี ลบ สอง ซี ดี นะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่านี่ก็จะเป็นสมการที่สี่นะครับ ทีนี้ น้องๆได้สมการมาหมดแล้ว อ่าก็จะมีทั้งหมดสี่สมการนะครับเต็มไปหมดเลยแต่ทุกตัวเนี่ยจะมีที่เหมือนกันคืออะไรครับ คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสองใช่ไหม ทีนี้ พี่อยากให้น้องๆดูครับสมการแรกเนี่ยทุกตัวเป็นบวกหมดเลยใช่ไหมครับบวก สอง เอ บี บวก สอง เอ ซี บวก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 หมดเลย ทีนี้มาดูสมการที่สอง มันลบ สอง เอ ซี ใช่ไหมครับ อ่าอ่าสมการที่สองลบ สอง เอ ซี นะ สมการที่สาม บวก สอง เอ ซี สมการที่สี่ลบ สอง เอ ซี เห็นไหมครับมันมีลบสองครั้งแล้วก็บวกสองครั้งมันก็จะตัดกัน อ่าทีนี้เราลองมาดูตัวอื่นตัว เอ ซี นี่ต้องตัดกันแน่นอนถ้าเราเอามาบวกกันหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูของ เอ บี บ้างอันนี้ลบ สอง เอ บี อันนี้ลบ สอง เอ บี ใช่ไหมครับ แต่อันนี้อันนี้บวก สอง เอ บี อันนี้ก็บวก สอง เอ บี แสดงว่ามันก็ตัดกันอีกแล้ว บวกสองครั้งลบสองครั้ง ดังนั้น พี่ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ตัวอื่นก็น่าจะตัดกันหมดเลย งั้นเราลองเอาสมการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ มาบวกกันหมดเลย อ่า เอาสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองบวกสมการที่สามแล้วก็บวกสมการที่สี่นะครับ ก็จะได้เป็น สี่ เอ กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสองบวก สี่ ซี กำลังสองบวก สี่ ดี กำลังสอง เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเก้าเลย อ่า เพราะอันอื่นตัดกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ ก็ใกล้จบแล้ว เพราะโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสองส่วนหกใช่ไหมครับ อ่า น้องๆก็ต้องเอาสี่ไปหารอันนี้ก่อน อ่า เอาสี่ไปหารก่อนนะครับ ก็จะเหลือ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก d กำลังสองเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเก้าส่วนสี่ ทีนี้ พอถ้าเราจะมาหารด้วยหกอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า อันนี้เราก็ต้องหารด้วยหกอีกทีหนึ่งก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้าหารด้วย ยี่สิบสี่ นั่นเอง คำตอบที่ได้ก็จะเป็น สิบสอง เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะครับ อ่า ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ สิบสอง เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ก็คือตอบข้อกอไก่นั่นเองนะครับ อ่า ข้อนี้เนี่ยก็พี่อยากจะ ให้น้องรู้ถึงวิธีการกระจายนะครับ ว่า ถ้าเราจะเจอพจน์อย่างเงี้ย w บวก x บวก y บวก z ทั้งหมดยกกำลังสอง น้องๆจะกระจายยังไงครับ อ่า เมื่อกี้พี่สอนแล้ว ก่อนอื่นเราเอาแต่ละตัวเนี่ยมายกกำลังสองแล้วบวกกันก่อน อ่า ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นการคูณกัน ระหว่างสองคูณอยู่กับสองพจน์ที่เราเลือกมาครับ เราจะค่อยๆไล่ไป จะเป็น w จับคู่กับ x บวกกับ w จับคู่กับ y บวกกับ w จับคู่กับ z นะครับ โดยอย่าลืมคูณสองไปด้วยนะ ทีนี้ บางครั้งเนี่ย อันนี้เป็นบวกหมดเลยใช่ไหมครับ เครื่องหมายเลยออกมาเป็นบวก แต่ว่าถ้าแต่ละตัวเนี่ยมีลบซ่อนอยู่เนี่ย น้องๆก็ต้องคิดเครื่องหมายด้วยนะครับ ว่าผลคูณเนี่ย ผลคูณที่ได้เนี่ยมีเครื่องหมายเป็นบวกหรือลบ อ่า อันนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆ บวกสองคูณระหว่าง x y บวกสองคูณระหว่าง x z แล้วก็บวกสองคูณกับ y z อ่า แค่นี้เอง อันนี้คือหลักการกระจายนะครับ แล้วก็ดูเครื่องหมาย อันนี้คือมีสี่พจน์แน่เรายกกำลังสอง ทีนี้ถ้ามีแค่สามพจน์ล่ะสามพจน์ก็จะง่ายกว่าเดิมใช่ไหมครับ มี x มี y มี z ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเป็น x กำลังสองอ่าอันนี้เหมือนเดิม วิธีทำเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย แล้วก็บวกสอง x y บวกสอง x z แล้วก็บวกสอง y z นะครับ อ่า ก็คือวิธีทำเหมือนเดิมเลยคือ เอาแต่ละตัวมายกกำลังสองก่อน แล้วก็บวกด้วยสองคูณกับสองตัวที่เราเลือกมานะครับ ให้ครบ เลือกจับคู่ให้ครบนะครับ อ่า ก็จบข้อแปดนะครับ